เจอตัวเขาที่ไร้อกใจไว้วันเฝ้าคอยเข้ามารำพันคำรักมันกับฉันสักคำวันนี้เราจะไปเจอมุกกันหรือไทย เจอโอปอเจอนาตาเลียนะคะ เราจะไปสัมภาษณ์ทุกคนเลย เคที่เหนื่อยขนาดไหนเคที่ก็ต้องไปค่ะ เพื่อคุณบีจากจอกไว้ ไปค่ะ วันนี้นะคะสับแหลกนางงามนะคะ เราก็อยู่กันที่กับงาน First Meet Miss Universe นะคะกับการเปิดตัวผู้เข้าประกวดกับเวที Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ ค่ะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้มีจังหวัดอะไรกันบ้างนะคะ
เป็นหนึ่งคนที่อาจจะไม่ได้มาที่จะสวมมงกุฎ Miss Universe Thailand คนต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วแต่
ก็เขาบอกว่าแบบให้แต่งตัวง่ายๆมาเดินตลาด ใช่ค่ะก็แบบมาใส่แบบพอดีชุดกับอะไรเงี้ยมันอยู่หลังรถพอดี
แสดงว่าเตรียมไปทุกที่
ไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมตัวเลยเป็นคนแบบ ปรับอะค่ะ
ก็สวยอย่างนี้เลย
ใช่
โอ้ยตื่นมาก็สวยอย่างนี้เลยนะคะ
คือตอนนี้อากาศเดือดมากค่ะ
คำถามคือ
เหมือนแบบคนตำแหน่งที่แล้วเราก็
ไล่ตามกล้องเลยนะคะ ไล่ตามกล้องได้เลยนะคะ
ค่ะ เบลล่านะคะ ฝากด้วยค่ะ
มีมีระนอง
นิสาค่ะ Nice meeting you. So pretty. Hello มี เอ็ม ยู ที ระนองค่ะ
ไล่ทีละคน
ฝากสระแก้วด้วยนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ขอนแก่น สมุทรสงครามค่ะ พลอยนะคะ ขอนแก่นค่ะ พลอยค่ะ เลยนะคะ สุพรรณบุรีค่ะ ศรีสะเกษค่ะ บุรีรัมย์ค่ะ สุพรรณบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ บอลลูนบุรีรัมย์นะคะ สวัสดีค่ะร้อยเอ็ดค่ะ
แล้วน้องพลอยจากจันทบุรี และ เจดี้จากประจวบคีรีขันธ์ และสมุทรสาครน้อง
สมุทรสาครค่ะ
เออบ๊อบบี้ค่ะและ นาราจากตรังค่ะ มิวพระนครศรีอยุธยา
เสียงชายแท้เวอร์ ชายแท้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็ต้องมีพลาสติกไป
MUT ลพบุรีสายสิบโทหญิงสุวิมลนาตะ ถ้าอยากให้สามีบอกว่าได้เมียใหม่ก็ต้องมาเป็น สาย MUT ลพบุรีค่ะ
อันเลิศนะคะเป็นตัวเดินเปิดที่รถที่ปังมาก
อันนี้นำตัวเองหน่อยนำตัวเองหน่อย
สายสิบโทหญิงสุวิมลนาตะ MUT ลพบุรี
สิบโทหญิงด้วย
เป็นทหารสาวสวยค่ะ
แต่วันนี้เป็นผีเสื้อ
ใช่เซ็กซี่ อยากจะเป็น empower ให้กับคุณแม่ที่แบบอยากจะกลับมาสวยเห็นคุณค่าของความเป็นผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งถ้าอยากสวยอยากเก่งก็ต้องดูสายสุวิมลนาตาค่ะเพราะว่าความพยายามมาเป็นอันดับหนึ่งแน่นอน
เออแล้วเอ๊ะเราเป็นคุณแม่เหรอคะ
ใช่ค่ะนี่ลูกค่ะ
เขาพา
นี่
มาด้วย
อากาเป้ค่ะอากาเป้ค่ะบ๊ายบายก่อน
น่ารักที่สุด
แม่เลิศ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยากจะบอกว่าเชิญชวนนักท่องเที่ยวรวมถึงชาวต่างชาติและก็ชาวไทยด้วยนะคะ มาเที่ยวตลาดยักษ์รัชดาของดีของประเทศไทยเลย ที่เรียกได้ว่ามีครบวงจรไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน หรือว่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมีครบ หรือว่าจะเป็นสายแดนก็มาที่นี่ได้ จบที่เดียว
เนาะที่เราบอกว่าที่นี่มีของดีแล้วเราเรามีอะไรของดีเออ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีของดีก็คงไม่มีสามีหรอกค่ะเออ
แรงตรงนี้
ช่องทางการติดตามสามารถได้ทุกโซเชียลเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok ไอ จี นะคะ Twitter ชื่อเดียวเลยสายรักสิบไทยค่ะ
รักสิค่ะ
สับแหลกนางงาม
MUT อุบลราชธานีกาลุไทยเทศบุตร Welcome to Thailand. Welcome to ตลาดยักษ์รัชดา Please enjoy selection of foods and also souvenirs. ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการกินและของฝากจากประเทศไทยค่ะ สวยมาก
เออ
สวัสดีค่ะอุ๊ยเราเคยเจอกันแล้วหนึ่งครั้งสับแหลกนางงามค่ะ แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มุกกาลุไทยทัศบุตรค่ะ Miss Universe Thailand อุบลราชธานีค่ะ
เออเป็นไงคะมาวันนี้
วันนี้ก็คือเป็นวันที่ได้เจอเพื่อนๆ ได้เยอะขึ้นนะคะ จากรอบแรกที่เรารวมตัวกันใน Mister Global นะคะ
ค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าอีกแค่ สองวันก็จะเข้ากองกันแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าวันนี้เป็นเหมือนกับ การได้พบเจอกันเล็กๆทำความรู้จักกันก่อนนะคะ เราจะได้ไม่เขินกันตอนเข้ากองนะคะ
เอ
MUT อุบลราชธานี กาลุไทยเทศบุตร Welcome to Thailand. Welcome to ตลาดยักษ์รัชดา Please enjoy selection of foods and also souvenirs. ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการกินและของฝากจากประเทศไทยค่ะ ฝากด้อมนะคะ ด้อมมั่นมงนะคะ ก็สามารถมาเจอกันได้เลยนะคะ อีกแค่ สามพัน ที่นั่งก็เต็มแล้ว
สามพันที่นั่งก็เต็มแล้วรีบมาจับจองกันนะคะ
รีบมาจับจองนะคะ เดี๋ยวจะเปิดด้อมสองแล้วนะคะ เพราะด้อมแรกยังไม่เต็มสักทีก็เลยเปิดด้อมสองแก้เคล็ด
เราเลยนะคะ โอเคค่ะเริ่มขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
M U T เชียงใหม่ Bella Pavita Suntanfong. Welcome to Thailand and welcome to ตลาดยักษ์ This place is an amazing place with good food, good um, clothing, and everything is amazing. Thank you.
เบลล่า สวยมากสวยมาก
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ Hello Universe Bella นะคะ ภาวิตาสุนทรพงศ์ Miss Universe Thailand เชียงใหม่ค่ะ M U T เชียงใหม่ Bella ภาวิตาสุนทรพงศ์ Welcome to Thailand and welcome to ตลาดยักษ์ This place is an amazing place with good food, good um, clothing, and everything is amazing. Thank you.
เป็นไงบ้างคะวันนี้ความรู้สึก
วันนี้สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ดีใจที่ได้เจอเพื่อน ๆ ทุกคน แล้วก็ที่ตลาดยักษ์เนี่ยสวยน่าเที่ยวมากเลย
วันนี้ชุดสวยมากเลยดูชุดนี้เลยก็สวย วันนี้มาจากเชียงใหม่เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเพิ่งมาเลยค่ะ
ลงเครื่องเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
จริงๆ
สุดยอด
ชอบมาก
เดี๋ยวได้ข่าวว่าวันอาทิตย์มีงาน
ใช่ค่ะ
อ่าติดตามผลงานน้องๆ
ได้เดี๋ยวได้ค่ะ เดี๋ยวจะมีงานกาล่านะคะ งานนี้เอาให้แบบเหมือน Met Gala เลย ต้องมาดูด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
M U T นนทบุรี นิสา ปานิสาเทียนสิริพิพัฒน์ ใครชอบเด็กโกโก้เป็นเปิดอย่าลืมเข้าด้อมโปงเหน่งด้วยนะคะ ถึงหนูจะใหม่นะคะ แต่หนูใจสู้ไม่แพ้พี่ๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอฝากตลาดยักษ์รัชดาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
M U T ระนอง มีมี่ นันทินีพรหมมา Please enjoy your evening at Yak Ratchada Market and please don't forget to root for Mimi. M U T ระนอง จักรวาลนี้คือมี่ค่ะ
แอนนาแอนนา มาเรีย เบเนดิก Miss Universe สระแก้ว สองพันยี่สิบสี่ Four แอนนาอายุสิบแปด ปีค่ะ ก็ฝากพี่ๆช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะเป็นมดคันไฟของกองค่ะ
เออ แอนนา แอนนา เออ โอปอ
MUT กรุงเทพมหานคร โอปอลสุชาตาช่วงศรี ดีใจที่ได้กลับมานะคะทุกคน ฝากโอปอลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกครั้งหนึ่งวันนี้เมืองหลวงมาทวงมงค่ะ
ฉันคือของฉันคือนะคะเออ
ไหมไทยสุริยะยันยง MUT สมุทรสงคราม Please give me a lot of love and support, and I promise that I will not disappoint you all. I love you.
เออ
Miss Universe Thailand ขอนแก่น เบนซ์อริสาชยปาลกุลค่ะ
สวยสวยสวยเบนเก่งมากเบนเบนดีมากเบนสวย
MUT เลยพลอยนพรัตน์กาวิโล ถ้ารู้จักจังหวัดเลยแล้วจะรักเลยค่ะ
รักแล้วรักเลยนะคะ รักเลยนะคะ
MUT นครศรีธรรมราช ดรีม ชนาการสุขสถิต ปีนี้มาปีที่ สามแล้วค่ะ อยากเข้าได้มงบ้างแล้วค่ะ
สวยค่ะสวยมากลูก
MUT สุพรรณบุรี จีน อภิสราธาราดลทิพย์ Be the best you can be MUT ศรีสะเกษ Dream อังคณาศรีสุวรรณ Miss Universe Thailand บุรีรัมย์บอลลูน สุกัญญา ทองภูบาล
บอลลูนนะครับ
MUT อุตรดิตถ์ เอรี่หริสพัฒน์คุณปลื้ม ขอฝากแม่แม่ๆฟังเพลงใหม่ของเอรี่ด้วยนะคะ เกรงกันเด้
เออเออเอ็กซ์ตามเอ็กซ์ตามคนอีกหนึ่งรอบคนอีกหนึ่งรอบหนึ่งรอบ นะครับได้มากลูก
สวัสดีค่ะ MUT จันทบุรีพลอยพลอยเพลินศรีตุลาค่ะ ฝากพลอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Miss Universe Thailand สกลนคร Natalia Vanis พุกทอง เรามาที่รัชดา Jux Market นะคะ ครั้งแรกนะคะ ก็ขอให้สนุกทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
M U T อุดรธานี อัญญา สโรชา อุรัชชัด Hola todos, hola universe, hola Tailandia. Mi nombre es Anya y soy una representante de อุดรธานี เป็นกำลังใจให้สาวอุดรคนนี้น้ำเด้อ ขอบคุณค่ะ
ทาริ ทาริตาสมิธ Miss Universe Thailand สุราษฎร์ธานี มาวันนี้ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะมาทำตามความฝัน ทำตามหัวใจตัวเอง That's why I'm here today. ขอบคุณค่ะ
M U T นครปฐม สองพันยี่สิบสี่ ธัญญาธัญลักษณ์กรมานฮันเซนธัญญาทันใจ ใครไม่ทัน Universe ธัญญาทันนะคะ
M U T นครราชสีมา มาริสาวารุณีค่ะ Are you ready for Miss Universe Thailand? Because we are. Thank you.
สวัสดีค่ะ M U T ชลบุรี สองพันยี่สิบสี่ กวางตุ้งกฤษณาหงสูงค่ะ เหตุผลที่มาประกวดในครั้งนี้นะคะ เพราะว่ามาเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมทางเพศให้กับลูกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุริสุริสาซูซาน่าฮาโน M U T ภูเก็ต I am ready to be Miss Universe Thailand twenty twenty-four พร้อมไปฟาดละตินแล้วค่ะ
เอมมี่ พัทราพรเหม็นแหลม M U T ฉะเชิงเทราค่ะ
Jenny Jennifer Guttermart, M U T ประจวบคีรีขันธ์ Thank you for having me today. I'm super happy and excited. And hello, Universe fans!
สับแหลกนางงาม
สวยจังเลย วันนี้แบบว่า น้องสวยเตะตาพี่มากชายมากค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ Jenny Jennifer Gallimard M U T ประจวบคีรีขันธ์
นะวันนี้เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแล้วก็ตื่นเต้นนะ แต่ว่า happy มากเลย เพราะว่าวันนี้ก็วันแรกที่ได้เจอทุกคนเลยเนาะได้เจอเพื่อนๆทุกคนเลย แล้วก็แฟน Universe เยอะมาก
จะบอกว่าคุณคะฉันขนลุกน้องเขาสวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะขนลุกต้องฝากเชียร์นะคะ
โอ้แน่นอนค่ะสุดใจ อุ้ย
Jenny Jennifer Guttermart M U T ประจวบคีรีขันธ์ Thank you for having me today. I'm super happy and excited. And hello, Universe fans!
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเออเราก็ตั้งใจมากจริงๆ แล้วก็เต็มที่ในทุกๆรอบ หวังว่าทุกคนจะเห็นพัฒนาการของเจนเนาะ เพราะว่าเจนก็เจนแล้วก็ทีมประจวบแล้วก็ซีดีพี่ๆทุกคนในทีมตั้งใจกันมากจริง ๆนะคะ ก็อยากจะให้คอย support แล้วก็รอติดตามไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใน ไอ จี จะมีด้อมแปะอยู่นะคะ so please join. Hello ส้มหล่น
เลิศชอบ
ใจเลยนะคะ
ค่ะสู้ๆนะคะ
มีนนิรชานามวัชระโสภิต M U T สมุทรสาคร นักธุรกิจสาวจะมาพิชิตมงจักรวาล
M U T มหาสารคาม ป๊อปปี้บุญยิสาจันทาราชัย ใครที่มาเดินตลาดยักษ์ ระวังหลงรักมหาสารคามนะคะ
M U T น่าน เกรซนัชยาลินีจันฉาย Embrace yourself, embrace your mind, embrace your beyond universe.
Lala Loretta Monroe M U T ร้อยเอ็ด ลาลารักกระเทยมากๆค่ะ
นางเป็นนะคนนั้นจริตลูกขโมยเลยนางไอนางไอนางไอร้อยเอ็ด ยา
สวัสดีค่ะ หมิวลลิตาหงสมัติ M U T พระนครศรีอยุธยา วันนี้นะคะแม่ลูกหนึ่งก็อยากจะบอกทุกคนว่าอยากขอเข้าไปอยู่ในดวงใจของทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สับแหลกนางงาม
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างคะ
ยังสบายไม่โดนใครกบเลยค่ะ
เออค่ะพี่อยาก
ไม่จมไม่หายของจริงค่ะ
แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะหมิวลลิตาหงสมัติ M U T พระนครศรีอยุธยา
วันนี้สวยมากชุดสวย
ขอบคุณค่ะ
ว่าคุณแม่
ค่ะ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ
คุณแม่เหรอคะสวยมากเลย
เป็นคุณแม่ ลูกหนึ่งขวบแปดเดือนค่ะ แล้วก็ ตัดสินใจมาลงประกวด เพราะว่าอยากเป็นความภูมิใจให้กับลูกค่ะเพราะอยากให้ลูกเห็นเราเป็น role model เผื่อวันหนึ่งลูกจะอยากเป็นนางงามเหมือนเรา
นี่ วันนี้สวยมากตื่นเต้นไหมคะมาที่ตลาดยักษ์วันนี้
เออไม่รู้สึกตื่นเต้นนะคะ รู้สึกสนุก joy มากเพราะว่ามีเพื่อนๆมาเยอะ แล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการที่มา meeting กันก่อนที่เราจะไปเข้ากองทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มีความสุขมากๆค่ะที่ได้เห็นทุกคนมาร่วมงานกันเยอะขนาดนี้ค่ะ
ตลาดยักษ์ของดีเยอะมากแล้ว มีอะไรดีเรามีอะไรดีคะเออ
ถ้าดีกว่าตลาดยักษ์ก็ต้องอยู่แล้วล่ะค่ะ
ต้องเสริมเสริมแล้วพี่สูงแล้วค่ะมาค่ะ คุยเก่งมากนอกจากสวยน่ารักแล้วคุยเก่ง
ขอบคุณค่ะ
หนอคุณสูงแล้วค่ะ
สูงสูงเท่ากัน
สูงเท่าแล้วค่ะ เออ เออไปเออไป